พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สองตอน เจ้าเมืองฮาตา เมืองฮาตาไม่มีกำแพงสูงประตูหนาหนักเช่นเมืองไคหยวน แต่แสดงว่าคลึกคลื้นกว่าเมืองไคหยวน ยังไม่ทันเข้าเมือง มองแต่ไกลเห็นขบวนผู้คนเข้าเข้าออกออกยังมีคนต้อนวัวและแพะฝูงใหญ่ แต่แล้วปรากฏกองกำลังขบวนหนึ่งดาหน้าเข้ามาสร้างความแตกตื่นแก่พ่อค้าชนเผ่าต่างๆอยู่บ้าง ดีที่เห็นผืนธงของทัพหมิงชัดตา จึงไม่เตลิดเปิดหนีเพียงต้อนวัวแพะไปยังข้างทางเปิดทางให้ผ่านไปก่อนเสี่ยสินเห็นเช่นนั้นก็หวั่นวิตกว่ากองกำลังหลายพันคนเช่นนี้จะสร้างความแตกตื่นตระหนกแก่ผู้คนจึงเสนอให้เซ้าวี่ซื่อและพวกนำกำลังหลายสิบคนเข้าเมืองทั้งหมดเห็นว่ามาถึงเมืองฮาตาแล้วในระยะเช่นนี้คงไม่เกิดเรื่องใดคนทั้งสี่จึงนำองครักษ์หลายสิบนายเข้าเมือง ให้กองกำลังตั้งค่ายรออยู่นอกเมืองเมืองฮาตาเป็นเมืองดินที่สร้างอย่างลวกๆจุดประสงค์ที่สร้างเมืองดินนี้เพียงเพื่อสะดวกกับการซื้อขายของชนเผ่าต่างๆดังนั้นไม่ใหญ่โตโอฬาร เมื่อมาถึงหน้าตัวเมือง ก็ปรากฏม้าหลายสิบตัวควบขับออกมาชายฉกรรจ์ชุดชนชาติหูบนหลังม้าล้วนมีรูปร่างกำยำข้างเอวสะพายดาบหัวไหล่สะพายคันธนูองครักษ์ติดตามของเสี่ยสินจึงเกิดความตื่นตัวตั้งท่าตระเตรียมพร้อมคนเหล่านั้นพอควบม้ามาถึง เห็นพวกมันชัดตาหนึ่งในจำนวนนั้นร้องโพล่งไปว่าเป็นพวกท่านอีก พวกท่านเป็นแม่ทัพชาวฮั่น เสี่ยสินพอเพ่งตามองค่อยเห็นชัดตาว่าในเหล่าชายฉกรรจ์ชนชาติหูมีหญิงสาวคมขำแต่งกายเป็นบุรุษกลับเป็นผู้ควบคุมดูแลหญิงที่พบพานเมื่อวันก่อน จึงหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> เป็นท่านอีกแม่นางดูท่าทางเราจะมีบุญวาสนานัก <laughs> หญิงสาวคมขำนั้นค้อนควักใส่มัน ร้องเพยแล้วกล่าวว่า ผู้ใดมีบุญวาสนากับท่านติงตูสื่อผู้บัญชาการแซ่ติงขุ่นแค้นจนแค้นหัวร่อกล่าวขึ้นว่า <laughs> ยาโถเจ้าเป็นหญิงสาวบ้านใดครั้งก่อนล่วงเกินใต้เท้าจงตูยังพอทำเนาพวกเราสวมชุดลำลองออกมา ไม่เปิดเผยศักฐานะ ยังถือว่าท่านไม่ทราบไม่มีความผิด คราครั้งนี้ล่วงรู้ศักฐานะของใต้เท้าจงตูยังกล้าเสียมารยาทถึงเพียงนี้หญิงสาวคมขำนั้นกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่า เฮ้อ จงตูอันใดเราไม่เคยได้ยินมาก่อนที่นี้เป็นเมืองฮาตาของพวกเราไม่ใช่เมืองไคหยวนของพวกท่าน ผู้ใดให้พวกท่านอยู่ดีๆยกกำลังมาสร้างความตื่นตระหนกแก่ชาวเมืองยังเข้าใจว่าคิดทำสงครามอีกชูปิงปี้กล่าวอย่างแช่มช้าว่า จงตูเป็นผู้บัญชาการสูงสุด ยังใหญ่กว่าผู้บัญชาการแดนเหลียวตง มีอำนาจสั่งการทุกประการในแคว้นเหลียวตง เข้าใจแล้วหรือไม่แม่นางน้อยตามตัวปาอีบ้านท่านออกมาต้อนรับไต่เท้าจงตูสาวคมขำนั้นค่อยบังเกิดความตื่นตระหนกขึ้นมา กระพริบตากลมโต มองดูเสี่ยสินอย่างจริงจังกล่าวขึ้นว่าท่านคือจงตูหรือ เสี่ยสินกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า <laughs> เป็นเราเองหญิงสาวคมขำนั้นตรวจสอบดูมันอีกเที่ยวหนึ่งไม่กล่าวว่ากระไรก็หันหัวม้ากลับไปเหล่าชายฉกรรจ์ที่ร่วมทางพากันบังคับม้าติดตามไป ติงตูซือต้องสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าสตรีชนชาติหูหาล่วงรู้กฎเกณฑ์ไม่เสี่ยสินกล่าวถามว่าเจ้าเมืองฮาตาเรียกว่าปาอีหรือ ชูปิงปี้กล่าวว่าไต่เท้าจงตูเข้าใจผิดแล้วคำปาอีเป็นคำเรียกหาผู้มีอำนาจในชนเผ่า เจ้าเมืองฮาตาเรียกว่ามากู้เออหุนแปลเป็นภาษาฮั่นว่ากระต่ายซึ่งความจริงชูปิงปี้เพียงล่วงรู้สิ่งที่เกิดขึ้นหาล่วงรู้ต้นสายปลายเหตุไม่ ซึ่งความจริงชาวนีเจินในตอนนั้นยังไม่มีตัวหนังสือที่ใช้เป็นภาษามองโกขณะที่ภาษามองโกวิวัฒนาการจากภาษาหุยหูดังนั้นในภาษานีเจินกับภาษามองโกมีคำของภาษาหุยหูมากมายในภาษาหุยหูคำปาอีคือคำยกย่องชนิดหนึ่งเสี่ยสินหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ชื่อของพวกมันไฉนแปลกประหลาดถึงเพียงนี้ชูปิงปี้กล่าวว่าชื่อของพวกมันล้วนเป็นเช่นนี้ ชื่อของทารกหญิงยังดีอยู่ ส่วนใหญ่นำดอกไม้ใบหญ้ามาตั้งเป็นชื่อส่วนบุรุษกลับนำสัตว์ปีกสัตว์สี่เท้ามาตั้งเป็นชื่อ ชาวนีเจินที่เสนอขายแพะให้กับพวกเราเมื่อครั้งก่อนเรียกว่าหยาเออฮาภาษาฮั่นแปลว่าหนังเสือดาวพวกมันยังมีชื่ออีกหลายชื่อยกตัวอย่างนูราฮาชีคือหนังหมูป่าซูเออฮาชีคือหมูป่าน้อยตูตู้คือนกกระจิบคูเออฉานคือกระเรียนเทามาฟุถาคือกวางตัวผู้เกล็ดความรู้เหล่านี้เป็นสิ่งที่ติงตูซือกับเศร้าวี่ซือไม่ล่วงรู้มาก่อนพอฟังคำอธิบายของฉูปิงปี้ต่างก็หัวร่อจนแทบพลัดตกจากหลังม้าเสี่ยสินกลับครุ่นคิดมิน่าเล่าภายหลังมีคนเรียกขานชาวนีเจินเป็นหนังหมูป่าที่แท้เป็นเพราะเหตุนี้ชื่อนูรฮาชีแปลเป็นภาษาฮั่นเช่นนี้จริงๆแต่ว่ามันไม่มีนิสัยหัวร่อเยาะการตั้งชื่อของผู้อื่นนับแต่โบราณกาลมาชาวฮั่นมีความเชื่อว่าหากตั้งชื่อชั้นต่ำจะช่วยให้เลี้ยงง่าย จึงตั้งชื่อว่า เมาเอ๋อโถเอ๋อลูกแมวลูกสุนัข ฮั่นอูตี้ฮ่องเต้ ก็มีชื่อว่าจือจือคือหมูป่าฮั่นอูตี้ฮ่องเต้ไม่ใช่ตั้งชื่อเช่นนี้หรอกหรือกลับหัวร่อเยาะชื่อของผู้อื่นออกจะเสียกิริยาไป เมื่อหลายวันก่อนชูปิงปี้เคยซื้อเด็กหญิงชนเผ่านีเจินผู้หนึ่งเป็นนางบำเรอถึงแม้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใดแต่หากใต้เท้าจงตูทราบว่ามันซื้อตัวเด็กหญิงจากนักค้ามนุษย์จะอย่างไรไม่ใช่เรื่องดีจึงฉวยโอกาสบอกกล่าวไปว่าสตรีของพวกมันก็ตั้งชื่อตามสัตว์ปีกสัตว์สี่เท้า แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์เล็ก ก่อนหน้านี้เราซื้อตัวหญิงสาวชาวนีเจินนางหนึ่ง เป็นนางบำเรอหญิงสาวนางนี้เรียกว่าหลิงเก๋อหลีหมายถึงบุสิกตัวเคืองคลาครั้งนี้เป็นนางบำเรอของฉูปิงปี้ ติงตูซือกับเศร้าอุ้ยซื่อไม่สะดวกกับการหัวร่องอหายต้องกลั้นหัวร่อไว้อย่างยากเย็นเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าพวกเราเข้าเมืองไปเถอะลองเตร็ดเตร่ท้องถนนแล้วค่อยไปหาปาอีนั้นตอนนี้ชาวเมืองฮาตาทราบแล้วว่าผู้มาไม่ใช่โจรร้ายเหล่าพ่อค้าจึงร้องตะโกนค้าขายต่อการค้าในที่นี้ไม่เพียงค้าม้าล่อวัวแพะยังมีเครื่องหนังอันล้ำค่าทั้งสัตว์ปีกที่มีชีวิตเช่นไห่ตงชิงนกเหยี่ยวอินทรีขนดำ นอกจากนั้นยังมีหนังหนูเตียวหนังจิ้งจอกงาของช้างน้ำหนังกวางหนังเสือดาวตลอดจนมุกทางเหนือโสมคนเขากวางพร้อมทั้งเห็ดหูหนูเห็ดหม้อกูไก่ป่าและเฟยหลงที่นี้ยังมีสิ่งที่หายากในแดนจงหยวนครั้งกระโน้นเสี่ยสินรับการติดสินบนจากชนเผ่ามองโก ได้รับหนังจิ้งจอกเพลิงสองผืนแต่เมื่อมาถึงที่นี้สามารถเลือกหนังจิ้งจอกเพลิงได้ตามความพอใจเสี่ยสินพอเห็นหนังจิ้งจอกเพลิงก็หวนนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่แรกพบฉีหมิงเอ๋อคำพูดประโยคแรกของนางก็คือหนังจิ้งจอกที่สวยงามนักคล้ายกับอัคคีกลุ่มหนึ่งซุ้มเสียงคล้ายนกขมิ้นกลางไพรเจ้าของซุ้มเสียงเป็นเด็กหญิงอายุราวสิบขวบนางหนึ่ง ตอนนั้นตนเองครุ่นคิดเด็กหญิงนางนี้พอเติบใหญ่ต้องเป็นหญิงงามล่มเมืองนางหนึ่งตอนนี้หญิงงามล่มเมืองผู้นี้เป็นภรรยาของตนเองแล้วเสี่ยสินบังเกิดความว่าหวามใจจากนั้นครุ่นคิดเพียงเพราะหนังจิ้งจอกเพลิงผืนหนึ่งสร้างความขุ่นเคืองแก่นางจนร้องไห้ออกมา แต่ก็ถือว่าไม่ต่อยตีไม่รู้จัก ไม่เช่นนั้นภายหลังคงไม่เกิดเรื่องราวมากถึงเพียงนี้ เสี่ยสินมองดูหนังจิ้งจอกสีแดงราวอัคคีผืนนั้น ในใจนึกถึงภรรยาสาวสายตายิ่งมายิ่งอ่อนโยน ชูปิงปี้เห็นเสี่ยสินหยุดม้าแต่กลางคัน จึงเหลียวหน้ามองเห็นใต้เท้าจงตูเมื่อมองดูหนังจิ้งจอกสีแดงเพลิงสวยงามผืนหนึ่งก็เข้าใจกระจ่างยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ใต้เท้าจงตูมีสายตาแหลมคมนัก หนังจิ้งจอกผืนนี้นับเป็นสินค้าชั้นดี ผู้น้อยจะซื้อมามอบต่อใต้เท้าจงตู ถือเป็นน้ำใจเล็กน้อย พลางก็พลิกตัวลงจากหลังมา เดินถึงหน้าแผงลอยนั้น ชี้มือไปที่หนังจิ้งจอกเพลิงผืนนั้นกล่าวขึ้นว่าหนังจิ้งจอกผืนนี้ราคาเท่าใดเราต้องการซื้อเสี่ยสินกระโดดลงจากหลังมาขวางกั้นชูปิงปี้ไว้ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ไม่เราจะซื้อหนังจิ้งจอกผืนนี้เอง ต้องซื้อเองค่อยมีความหมาย ชูปิงปี้พอฟังกลับไม่สะดวกกับการยืนกลานล่าถอยมาด้านข้าง เสี่ยสินหยิบหนังจิ้งจอกผืนนั้นขึ้นมา พบว่าสีขนแม้สวยงามแต่ไม่ได้ล่าในฤดูใบไม้ร่วงขาดความลื่นละมุนไปมีหนำซ้ำฝีมือยิงธนูของนายพราน จัดว่าอ่อนด้อยกลับยิงทะลุท้องของจิ้งจอกเพลิง ถึงแม้เกิดรอยแผลไม่มาก ใช้ขนจิ้งจอกปกปิดไว้ แต่ก็ขาดความสมบูรณ์พร้อมไปเสี่ยสินขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่าหนังจิ้งจอกเพลิงผืนนี้จัดว่าเป็นหนังชั้นดีหรือหนังจิ้งจอกชั้นดีต้องล่าในช่วงเดือนเก้า ทางที่ดียิงทะลุลูกตาไปจะได้ไม่เกิดรอยแผลบนหนังจิ้งจอกทั้งผืนจะได้ไม่เกิดรอยแผลบนหนังจิ้งจอกทั้งผืนพ่อค้าชาวนีเจินพอเห็นลักษณะการแต่งกายของคนเหล่านี้บวกกับมีผู้คนห้อมหน้าล้อมหลัง แสดงว่าเป็นขุนนางใหญ่ในกองทัพ ในใจนึกประหวั่นลนลานแต่เมื่อลูกค้ามาถึง ก็ไม่อาจหักใจละทิ้ง จึงน้อมคำนับแล้วกล่าวว่าหนังจิ้งจอกชั้นดีไหนเลยกองอยู่ที่นี้ที่บ้านเราเก็บหนังจิ้งจอกเพลิงอย่างดีผืนหนึ่ง หากนายท่านต้องการโปรดรอสักครู่เราจะให้ภรรยาไปหยิบฉวยมา เสี่ยสินพอฟังก็บังเกิดความหวังอยู่บ้างกล่าวขึ้นว่า มีเพียงผืนเดียวหรือ พ่อค้านั้นฟังว่าขุนนางชาวฮั่นผู้นี้ต้องการซื้อมากกว่านี้ในใจทั้งแตกตื่นทั้งยินดีรีบกล่าวขึ้นว่า ในเมื่อผู้น้อยมีหนังจิ้งจอกเพลิงตามที่นายท่านต้องการเพียงผืนเดียว แต่ผู้น้อยรู้จักพ่อค้าที่ค้าขายหนังจิ้งจอกในเมืองฮาตาเป็นอย่างดี สามารถวิ่งเต้นรวบรวมให้ไม่ทราบว่านายท่านต้องการกี่ผืนเสี่ยสินครุ่นคิดเสี่ยวฉีฉีน้อย กับจือฉีล้วนมีแล้ว จึงกล่าวต้องการสี่ผืนทั้งต้องเป็นสินค้าชั้นดีจัวตันยืนอยู่ข้างกายเสี่ยสินพอฟังว่ามันต้องการสี่ผืนต้องลอบประหลาดใจครุ่นคิดขึ้นหากว่ากวากงต้องการผืนเดียวแสดงว่าคิดซื้อให้กับหมิงฮูหยินหมิงฮูหยินเป็นภรรยาหลวงที่ฝ่าบาทจัดสมรสพระราชทานย่อมแตกต่างจากผู้อื่นหากเพียงสามผืนยังบอกได้ว่ามอบให้แก่หมิงฮูหยินกับฉีฮูหยินและเฟยฮูหยินแต่ว่าสี่ผืนจะแบ่งอย่างไรกวากงยังมีอนุภรรยาอีกสองคน ไม่ทราบยกให้กับผู้ใดไม่ยกให้กับผู้ใด มันกลัวว่าเสี่ยสินหลงลืมจึงกระตุ้นเตือนว่า กัวกงซื้อหนังจิ้งจอกย่อมมอบให้กับฮูหยินทั้งสามคนละผืนเพียงไม่ทราบว่าหยูฮูหยินซึ่งเป็นคำเรียกอนุภรรยาอีกคนเสี่ยสินเหลือบมองมันแวบหนึ่งแล้วกล่าวว่า จือฉีกับเสี่ยวตี้ตี้น้อยล้วนมีแล้ว จัวตันส่งเสียงดังอ้อแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นสมควรซื้อสามผืนจึงถูกต้อง เสี่ยสินถลึงมองมันกล่าวขึ้นว่าท่านรู้จักคำนวณนักจัวตันยังงอนิ้วคิดคำนวณให้กับเสี่ยสินเสี่ยสินชิงไล่มันไปด้านข้างจากนั้นหันไปสอบถามพ่อค้าคนนั้นว่า เรื่องราคาคิดคำนวณอย่างไรหรือ พ่อค้านั้นยิ้มประจบแล้วกล่าวว่า พวกเราซื้อขายด้วยเงินหรือทองคำหาไม่ก็แลกเปลี่ยนสินค้ากันหากเป็นเงินกระดาษพวกเรารับมาก็ไม่มีที่ใช้จับจ่าย เสี่ยสินรับฟังจนงงงันวูบยังไม่ทันเอ่ยปากที่ด้านข้างบังเกิดซุ้มเสียงกังวานเสียงหนึ่งดังขึ้นไต่เท้าจงตูต้องการหลายผืนแสดงว่าให้เกียรติพวกเราผู้ใดกล้าเรียกร้องเงินทอง ผูซื่อตูเจ้าไปค้นหาทุกบ้านช่องให้พวกมันมอบหนังจิ้งจอกเพลิงชั้นดีที่เก็บรักษาอยู่ก้นหีบมาให้ไต่เท้าจงตูคัดเลือก ผู้ใดกล้าเก็บซ่อนไว้อย่าคิดหมายอยู่ในเมืองฮาตาอีกต่อไปเสี่ยสินเหลียวหน้าไปตามเสียงเห็นชายชราอายุหกสิบเศษสวมชุดหนังหลวมกว้าง ถักผมเปียใส่ห่วงทองผู้หนึ่งเดินเข้ามาอย่างยิ้มแย้ม ชายชราผู้นี้รูปร่างสูงใหญ่เหี้ยมหาญราวราชสีห์ ถักผมเปียยาวสยายใส่ต่างหูทองขนาดใหญ่ ที่ด้านข้างตามติดด้วยชายฉกรรจ์ห้าหกคนในจำนวนนี้มีหญิงสาวคมขำซึ่งสวมใส่ชุดผ้าบุรุษรวมอยู่ด้วย ชายชรานั้นแสดงความเคารพต่อเสี่ยสินกล่าวว่า มากู้เออหุน คำนับไต่เท้าจงตู เสี่ยสินวางหนังจิ้งจอกในมือลงหันไปกล่าวว่า ไม่ต้องเกรงใจท่านคือฮาตาเฉิงจูเจ้าเมืองฮาตาหรือ ชายชราผู้นี้มาถึงเบื้องหน้าเสี่ยสิน มันไม่หยิ่งยโสเช่นหญิงสาวคมขำนั้น ยามอยู่เบื้องหน้าเสี่ยสินกลับคล้ายแมวเชื่องตัวหนึ่ง น้อมกายแล้วกล่าวว่า มิกล้ารับ เป็นราชสำนักเมตตา มอบหมายให้ควบคุมคนเถื่อนจำนวนหนึ่งในที่นี้มิกล้ารับคำเฉิงจูเจ้าเมืองขอใต้เท้าจงตูเรียกชื่อเราตรงๆเถอะ กล่าวพลางก็เบี่ยงตัวผายมือเชื้อเชิญกล่าวขึ้นว่า เราไม่ทราบว่าไต่เท้าจงตูมาถึงไม่ได้ออกมาต้อนรับแต่ไกล ขอไต่เท้าจงตูโปรดให้อภัยหากไต่เท้าจงตูไม่รังเกียจว่าบ้านเราซอมซ่อขอเชิญไปนั่งที่บ้านให้เราจัดน้ำชาต้อนรับ เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าเฉิงจูเกรงไป เฉิงจูเกรงใจไปแล้วการมาของเราครั้งนี้ ก็เพื่อมาเยี่ยมคำนับท่าน มากู้เอ๋อหุนก็คาดเดาว่าเสี่ยสินยกกำลังมาเพื่อมาหาตนเอง ยามนี้ได้ยินมันยอมรับ ต้องใจเขม็งตึงเครียดลอบร้องในใจ ผิดท่าแล้วขุนนางที่มารับตำแหน่งใหม่ต้องขูดรีดเราสักครา เพียงแต่ขุนนางชาวฮั่นถือดีนั่งรอให้เราส่งของขวัญไป จงตูผู้นี้กลับใจร้อนสืบเสาะมาหาเองไม่ทราบต้องมอบทรัพย์สินเท่าใด จึงสร้างความพึงพอใจแก่มัน ในใจครุ่นคิดใบหน้ายังเข็นรอยยิ้มขึ้นกล่าวว่าไต่เท้าจงตูให้เกียรติมาเพิ่มประกายแก่ห้องหับ ย่อมยินดี ต้อนรับ ใต้เท้าจงตูเชิญใต้เท้าทั้งหลายเชิญอ๋อใต้เท้าปิงปี้ก็มาแล้วเชิญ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  กล่าวจบก็หันไปตวาดใส่เจ้าของแผงลอยว่าผู้ซื่อตู ยังไม่รีบไปกวาดรวบรวมหนังจิ้งจอกชั้นดีที่มีอยู่ในเมืองฮาตามาให้ใต้เท้าจงตูเลือกเฟ้นอีก ผู้ซื่อตูรีบรับคำกระทั่งแผงลอยก็ไม่ดูแล รีบวิ่งปราดไปเสี่ยสินยกมือลูบจมูกไม่กล่าวว่ากระไรในใจครุ่นคิด ที่ต้องชำระเงินย่อมต้องชำระแต่ว่าเราเพียงพกเงินกระดาษเจ้าของแผงลอยไม่ยอมรับมากู้เออหุนผู้นี้เป็นเจ้าเมืองเมืองหนึ่งการค้าย่อมไม่จำกัดที่เมืองฮาตาสมควรรับเงินกระดาษไว้ ชูปิงปี้คิดซื้อหนังจิ้งจอกให้กับมัน จุดประสงค์ก็เพื่อสอพลอมัน มันต้องการซื้อหนังจิ้งจอกสี่ผืนก็เพื่อสอพลอฮองเฮาซึ่งมีศักดิ์เป็นต้าอี้พี่สาวภรรยาถึงแม้ว่าจั่งมู่แม่ยายของตนเองลาโลกไปแต่แรกแต่ว่าฮองเฮาต้าอี้ยังมีความสำคัญกว่าจั่งมู่ตอนนี้เมื่อคิดซื้อหนังจิ้งจอกให้กับฉีหมิงเอ๋อผืนหนึ่งย่อมต้องซื้อหนังจิ้งจอกอีกผืนหนึ่งมอบให้ต้าอี้ ถึงแม้ว่าตอนแรกฮองเฮาเหนียงเหนียงทรงคัดค้านเรื่องการแต่งงานระหว่างมันกับฉีหมิงเอ๋อ แต่ก็ทรงดูแลตระกูลหยางไม่น้อย ในเจี้ยจวง ที่แต่งมาพร้อมกับฉีหมิงเอ๋อส่วนใหญ่เป็นฮองเฮาเหนียงเหนียงทรงจัดให้ ครั้งนี้ตนเองออกเดินทางไกลไหนเลยไม่จัดของขวัญสักเล็กน้อยไปถวาย ให้